โอเคสิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนนะครับพบกับผมคนเดิมอีกแล้ว พี่เกมหยาบโลนครับผมและครับผมคนเดิม
อุซเบกา
เขาคือพี่เอิร์ธครับการแนะนำตัวของเขาทุกคนก็จำกันได้แน่นอนผู้ชายคนนี้ หลายภาษาอยู่เหลือเกิน
กูจะเป็นไอตัวไอตัวกูจะตัว
แน่นอนผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับหนุ่มหล่อสองคนของในธรรมศาสตร์ขอเสียงตบมือให้เขาหน่อยครับพี่แม็กซ์กับพี่หมูครับผม ร้านแม่กูร้านแม่
ไปก่อนไปก่อน
ไปไปไป ตอนนี้ครับเราก็จะมาสัมภาษณ์พี่แม็กซ์นะฮะก็อยากจะถามเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
แป๊บแป๊บไอ้ที่นี่พูดไทยใช่ไหม
ไอ้ไอ้เฮียนี่พูดไทยได้บ้างได้บ้าง
กูไม่ไม่คือกูพูดไทยนิดเดียวเพราะว่าเอ้ากูไปเรียนมานิด
อ่ะ
ไม่ฟังฟังเลย
หน่อย พูดนิดเดียว
มันพูดได้นิดเดียวไง
ฟังไทยรู้เรื่องวะ
ฟังฟังไทยรู้เรื่องไหม
ฟังยากอ่ะฟังไม่ค่อยออก
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเอิร์ธ
เออฟังไม่ค่อยออกเลย
อ้าวพ่อมึงตาย
เออโอ้ยไอ้สัส
อ้าวรู้รู้ความจริงด้วยนะฮะเราก็ต้องถามพี่แม็กซ์หน่อยวันนี้พี่แม็กซ์เนี่ยอยู่ในทีมงานของ
รู้เหรอ
Step Together ใช่ไหมเนี่ยพี่
แน่นอน
แน่นอนใช่ไหมอยากถามว่า Step Together เนี่ยมันมันมีอะไรมันมีอะไร
เออพูดความจริง
เพจนี้
ก็มีกูเนี่ยแหละ
อ่ามีมึงอ่ามีมึงทำแล้วทำทำเกี่ยวอะไรมั่งมึงทำเกี่ยวอะไรมั่ง
เออเออ ความจังไรความอับปีความทุเรศความวินาศ
สันตโลด้วยไหมนะสันตโล
เหมือนกูกูกูเป็นคนเสื่อมใน
เป็นคนเสื่อมในนั้นโอ้ใน
ใน step ในนั้น
step ในนั้นนะมาสัมภาษณ์พี่หมูกันดีกว่าไอ้ที่ step เนี้ย
กูมีคำถามครับ
ครับผม
เออมึงเนี่ย มึงนี่เป็นคนหรือมึงเป็นเห็ดกูเห็นมึงเดินคู่กับแฟนมึงหรอแล้วตอนจะเข้าห้องน้ำกูเห็นเนี่ยแทบจะไปส่งที่ประตูหน้าห้องน้ำอยู่แล้ว
ไม่ครับมันแบบว่าเป็นห่วงอะไรอย่างนี้
ห่วงเหี้ยเขาจะเยี่ยวเพราะเยี่ยวมึงห่วงอะไรเขานักหนา
ไอ้หนู
ผมก็เข้าห้องน้ำชายผมสิ
กูเห็นเดินไปโอ้โหแล้วถึงห้องอยู่แล้วอ่ะ
ไปช่วยจับไปช่วยจับ
อ๋อไปช่วย
อ๋อไม่จับ
จับอะไรครับแบกแบกแบก
แบก
อ๋อ
อะไรแบกตัวแบบไม่มีแรง
โอ้ย อ๋อ
ไม่สบายไม่ส้บายไม่สบาย
โอ ยขนลุกเลยเลยเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวว่ามึงกูว่าขนลุก
เออพี่เปียกพี่ได้ถามไหมถามเราเลย
เออนึกไม่ออกพี่เจมส์ถามไป
อ่าส่งมาให้กูอีกแล้วนะครับลำบากกูอีกแล้วนะ
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เอาดึงก่อนแล้วดึงก่อนแล้ว
ความรักมึงเนี่ยแฟนมึงทำไมหม่นหม่นจังเลยหม่นบ่อย
ไม่ครับคือมันเป็นความรักที่เอาง่ายๆความรักของผมเป็นเอาเอาน่าเป็นเอาเอาเป็นแบบอย่าง
เอาเป็นแบบอย่างด้วยได้เป็นแบบอย่าง
อ่าคือคือความรักของผมนะครับน่าเป็นแบบอย่างจริงๆคือแบบว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักนะครับ ผู้หญิงสาวๆคนไหนมีปัญหาเรื่องความรักนะครับโทรมาหาผมได้นะครับ
ไอ้นายเฮียนี่น้อยใจแฟนนี่หว่ามึงเนี่ย
คุณ ไม่ใช่นอกใจแฟนครับปรึกษาเรื่องไอ้นี่ครับพี่อ้อยพี่ฉอดเคยได้ฟังไหมครับ
อ๋อ ไม่เคยครับเออนั่นแหละปล่อยมันไป
ควาย
นะไอ้
ควาย
เฮ้ย
โอ้ตายไอ้สัตว์
แกล้งเล่นเฉย
เฉยเหี้ย
อย่าล้อกัน
แกล้งเล่นเฉย
เฮ้ย มึงเพื่อนรักกันนะเนี่ย
ที่เขาแม่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรมึงเอาไงไอ้เหี้ยพูดเลยเหี้ยเอ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยงานจะหลักไอ้สัตว์ไอ้ เหี้ยไอ้สัตว์ อย่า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 
อย่า อย่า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 
โอเคเอาใหม่ครับ
ไปไปไปตั้งสติตั้งสติฮะก็ โอ้การสัมภาษณ์นี้ทุกคนก็คงจะได้ประโยชน์จากกันบ้างมานะฮะก็จะให้พี่เอิร์ธฝากเป็นภาษาสเปนหน่อยวันนี้ ไอ้น้อง
อุตตะตะตะ
เฮ้ยกูยังไม่จบเลย
เอาเหรอยังไม่จบเอาก็ยังไม่จบอีกเหรอเรื่องมึงเยอะยิบหายเลยมึงมีอะไรจะเล่ามึงเล่าเลยอ่ะกู
เออ เออ
ชีวิตชีวิตที่เอาไปที่สุด
นั่งฟัง ชีวิตที่เอาไปที่สุดดีกว่าเคยทำอะไร
ไม่มีครับคือเขาเขาชีวิตของผมนะครับก็เป็นเป็นคนดีนะครับ
ไอ้ตอแหล
คือเรื่องยาเรื่องเสพติดอะไรเงี้ยผมเป็นคนแอนตี้ครับ
แอนตี้นี่คือแปลว่าอะไรแอนตี้แปลว่าอะไร
เป็นคนไม่ชอบครับ
ไม่ชอบเหรอ
ไอ้เหี้ยพ่อตายไอ้ตัดแย่ตู้กูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยคนจะคุยไอ้เหี้ย
ต่อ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 เย็น
ครับ
โอ้ตบแรงตบแรงด้วยเมื่อกี้
เราก็ เป็น
โอ้ตกใจ
ไอ้เหี้ยก้องไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงทำอะไรเขาด้วย
ผมเป็นคนแอนตี้ยาเสพติดนะครับ
เออเออ
ครับถ้าใครถ้ารู้ถ้าใครรู้เบาะแสพวกยาบ้ายาไอยาอีสเก็ตน้ำแข็ง
สเก็ตน้ำแข็ง
ยาไอไงไอ้ควาย
เอาเอรู้จักได้ไง
ไปไปอ่านหนังสือมาครับ
ได้เสมาเหรอเสมา
ครับเออถ้าใครรู้เบาะแสนะครับแจ้งผมด่วนเลยครับ
จะไปจับมัน
จะไปเหมาครับ ผมผมเหมาผมไม่ได้ไปอะไรนะครับ
เอาไปเลย
ผมจะไปเผา
เสเอาไปเผาทิ้ง
เผาก็ได้กิน
เออ
เผาทิ้ง
อยู่ดีอ่ะ
ไปเผาเอ้าผมจะปิดห้องมืดจะปิดห้องมืดปิดหน้าต่างประตู
และและมึงออกมาด้วย
ผมไม่ออกเอาผมผมเป็นคนเผา
ออกไม่เขาเราต้องอยู่ในนั้น
ผมจะเออผมจะออกยังไงล่ะ
แล้วออกไม่ได้
เดี๋ยวก็ตายหรอก
ฮะ
เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่ตายผมจะเผาแล้วผมจะเก็บควันไว้ไม่ให้ออกมาผมไม่ให้ผมจะไม่ให้ควันโดนเยาวชนไทยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ผมจะเก็บควันไว้คนเดียวครับ
โอ้โห
โดนโดนมึงคนเดียว
ครับแล้วผมจะเหวออยู่คนเดียวครับ
โอ้
ครับเรื่องของผมมีแค่นี้แหละ
นี่คือนะฮะ ความจริงจากใจของพี่แม็กซ์เลย
ครับ
นะคนดีประจำสภาพี่หมู
พี่หมูพี่หมู พี่หมูมีอะไรจะฝากถึงแฟนไหมครับ
ครับ ก็จะบอกว่า บอกอะไรดีอะ
มึงไม่ใช่เห็ด
ไม่ใช่เหตุครับผมเป็นคนครับผมผมรักแฟนนะครับผม
รักเหี้ยเมื่อวานใครไอ้สัตว์
ไม่มีว่ากูอยู่บ้าน
อ่ะ
อ่านหนังสือ
มึงเอาเวลาไปคุยกับสองคนไหมเฮียไม่ต้องมาเห็นกูหรอกนะฮะ
เพื่อนเล่นพ่อไอ้สัตว์
เอ้ยขอโทษขอโทษไงเฮียเออ
เออไอ้เหี้ยคุยดีๆดิ
ไอเออขอโทษโอ้นี้ก็ได้ได้อะไรไปมากมายเลยจากพี่ๆสองคนนะฮะก็จากไอ้เฮียเนี่ยฮะก็อยากให้พี่เอิร์ธฝากหน่อยนะ
ครับ กูไม่รู้จะฝากอะไรแล้วพูดไทยไม่ค่อยชัดด้วย
อ่า
พูดภาษาอื่นไอ้ตัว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 
อ่า
ไอ้เหี้ยด่าพ่อกูเหรอไอ้
ตัว
ไม่ใช่ไอ้เฮียนี่จะฟังออกด้วย
สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่
อย่าอย่าขออย่าอะไร
ฟังรู้เรื่อง
รู้อีกแล้วอ่ะ
อย่า
พ่อกูเป็นสเปนไอ้สัตว์
ไอ้เฮียอะไรเฮีย
เหี้ยพ่อกูเคยสอนมาอยู่
คอมเมนต์คอมเมนต์ดีกว่าคอมเมนต์มองแรงแต่อะไรแต่มา
แม่กูไอ้เหี้ยนี่
เออเออรู้อีกคนได้ได้ความเห็นด้วยญี่ปุ่นดีกว่า
โอ้ย
เออกูไปแล้วกูยอมกูยอมกูไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายชาวขับรถทุกคน
เออ